สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมารีวิวตัวของสุคุนะกันนะครับผมหรือพูดง่ายๆคือราชาคำสาปนั้นๆนี่ต้องบอกก่อนว่าตัวของ skill เองพี่แกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมอ่ะก่อนจะไปรับชมเนื้อหาขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับนี่เลยครับใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาที่ถูกกว่าเติมเองนี่ครับ PowerPay ลิงก์อยู่ข้างล่างสนใจแพ็คไหนจิ้มไปซะหนุ่มๆนะฮะมีแพ็คหลายแพ็คให้เลือกชอบแพ็คไหนจิ้มแพ็คนั้นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจาก wankung ด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการตี RTA นะครับหรือโหมดในการคอนเทนต์ของการจ้างฟาร์มทำทีมลงดันต่างๆครับใยใหม่เซิร์ฟฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะไปวันนี้เรามารีวิวตัวของสุคุนะแบบผิวๆกันแล้วกันนะครับทุกคนต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จริงๆแอบไม่ค่อยเชียร์กับผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่จริงๆน้องก็เก่งตัวเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับผมอ่ะก็ทำ stat ยากอยู่พอสมควรนะสำหรับสุคุนะถ้าอยากให้ stat มันดีมากๆนะทำยากอยู่พอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวของ skill กันนะครับ skill ที่1ครับเป็นการโจมตีนะครับผมโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของเอฟเฟกต์ฟ้าเลยนะครับผมก็คือตีทะลุในเรื่องของ buff ฟ้าเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่า ยิ่งค่า ATK ของเราเนี่ยสูงกว่าพลังป้องกันของศัตรูเนี่ยมันก็จะตี damage แรงขึ้นนั่นเองก็คือประมาณว่าทำตัวนี้ทำง่ายๆ ก็คือเน้นไปทาง ATK เยอะๆนะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะต่อไปครับ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว 2 ครั้งครับการโจมตีเนี่ยฮิตแรกเนี่ยก็จะเป็นการเกราะแตกเนี่ย2 turn เนาะแล้วก็ฮิตที่2เนี่ย มันจะมีโอกาสตีสูงสุดถึง 6 ครั้งนะเพื่อนๆ hit แรกในเกราะแตกก็จริงครับแต่ฮิตที่2เนี่ยแบ่งเป็นแบบ part ย่อยนะpart ย่อยก็มานะฮะก็คือถ้าสมมติกรณีที่ตัวของ ATK เราอะสูงกว่าพลังโจมตีพลังป้องกันของศัตรูมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับตีซอยเนี่ยสูงสุดถึง 6 ครั้งด้วยกันนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage spam ได้ รัวมากๆนะแต่ว่า ข้อเสียของน้องคือถ้ามันตีเยอะหลายฮิตก็จริงแต่ว่า damage มันเบาลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนอะแล้วก็กิน skill เต็ม cooldown เพียงแค่2 turn เท่านั้นครับสามารถ spam skill 2ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับต่อไปครับ passive skill ครับก็เวลาที่ตัวของน้องเนี่ยเริ่ม turn นะครับผมหากตัวของ HP ของน้องเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่าต่ำกว่า 50%นะครับผมน้องก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าจะกลับไป heal ให้ตัวเองให้มันแบบไม่ใช่ 50%สิต่ำกว่า 30%เนี่ยน้องก็จะกลับไปเหมือนคล้ายๆกับว่า turn เดิมสมมติว่าน้องเนี่ย HP เนี่ยน้อง 40%แล้วก็โดนลดเลือดมาปั๊บเนี่ยนะครับคือกลายเป็น 30%นะครับหรือต่ำกว่า 30%ก็ได้ มันจะย้อนเวลาเนี่ยกลับไปนะครับผมให้แบบตัวของเลือดน้องเนี่ย ให้กลายเป็นแบบเหมือน turn ที่แล้วครับผมสมมติที่แล้ว 50 ต่อไปเหลือ 30 มันก็จะย้อนกลับไปนะผมประมาณนั้นอารมณ์แบบกึ่งกึ่ง heal ให้ตัวเองได้นะครับผมประมาณนั้นละกันเนอะ passive skill ดูแบบลูกเล่นแอบงงๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าหยิบมาเล่นจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยนั่นเองนะฮะต่อไปครับผมก็คือ leader นะครับผม lead skill นะครับเป็นการเพิ่มอัตราติด critical ให้กับธาตุมืดเนี่ย 38%นั่นเองนะจ๊ะส่วน rune ก็แล้วแต่เราชอบเนี่ยแต่ผมชอบเป็น rune extra turn มากกว่านะครับแต่ทำ rune ยากนะนี่พูดตรงๆเลยทำ rune ยากมากนะผมไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะผมทำ rune ยากจริงๆนะครับ ประมาณนี้ ใส่ Artifact เป็น Additional Buy ตามค่า ATK นะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง survey ในคอนเทนต์การฟาร์มดูแล้วกันนะครับว่าตัวน้องเนี่ยเป็นฟาร์มยังไงบ้างนะครับแล้วก็เอาไปหวดคนได้โหดแค่ไหนนะจ๊ะหนุ่มๆมาดูกันนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าใช้ได้นะไม่แย่ดูนะครับตี ปึ้งปึ้งนี่ประมาณนี้ทุกคนโอ้ยใครบอกว่า damage มันเบาลงไม่ใช่นะทุกคนเนี่ยย้อนเวลาครับเห็นไหมสังเกตเมื่อกี้แบบศัตรูมาตีปั๊บใช่ไหมมันย้อนเวลากลับไปไหมเลือดไม่ลดเลยนะครับ โคตรตึง โอ้โห มันเท่จริงๆครับหนุ่มๆเนี่ยปาดไปปาดไปครับผม20,000นะ skill หนึ่งอ่ะตีปุ้ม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 เชดเท่เฮ้ยมันเบาลงไม่ได้มันไม่ได้เบาลงเยอะขนาดนั้นนะเพื่อนๆมันไม่ได้เบาลงขนาดนั้นเห็นไหมมันย้อนเวลากลับไปเลือดเต็มหลอดนะครับทุกคนดูดิเหมือนจะเป็นอมตะเรื่อยๆดูดิเห็นไหมย้อนเวลากลับไปครับทำให้เลือดมันกลับเป็นแบบ ปัจจุบันอะไรประมาณเนี้ยดูดิตึ๊ดๆเฮ้ยมันไม่ได้เบาขนาดนั้นทุกคนมันแรงนะ มันแรงเลยอะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการลง Necropolis ได้อยู่นะครับไม่แย่นะฮะถือว่าตอบโจทย์เลยอะเอาเรื่องหนุ่มเฮ้ย เชดตึงจัดแน่ เฮ้ยแรงนะแรงแรงมากนะครับ แรงมากแล้วก็แทบจะเป็นอมตะได้เลยอะหนุ่มๆอยู่ดิ เชดโคตรตึง อย่างตึงอะครับน้อนๆดูเวอร์จัด แล้วมันเท่ได้บาดตาบาดใจจริงวันหนุ่มเฮ้ย โอ้ skill แม่งเท่จัด ซูคุนะเนี่ยเป็นราชาคำสาปที่จะเรียกว่าเก่งแล้วก็โกงก็ได้นะครับผมนี่เหมือนถ้าแบบมันจะเฟี้ยวกว่านี้ก็คือกลางอาณาเขตนะทุกคนอารามสมซ่อนมารบุ้ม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 ตุยฮะบอกได้คำเดียวเนี่ยน่าจะมีแอนิเมชันที่เป็นกลางอาณาเขตด้วยนะครับ น่าจะมันพอสมควรนะฮะอ่ะต่อไปนะครับเรามาลองตีคนดูบ้างเราไปเก่งกับ monster และเรามาลองหวดกับคนดูซิว่าคนเนี่ยมันจะเก่งกว่าเราหรือเปล่านะครับน้อนๆอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็น monster prototype แล้วกันเนาะ ก็ตั้งแบบกันบ้านแบบ easy easy ไปนะฮะ เราลองใช้เป็นทีมแบบ basic แล้วกันนะครับ base to basic นะครับ ไหนดูดิ โอเค ก็ลบ buff ครับ ปึ๊บผมทำ crit rate 100เลยนะเพื่อนๆเพราะว่ากลัวมันไม่ crit นะครับผมปึ๊บ แล้วก็สุคุนะครับมา ฟาดเท่าไหร่ 7,000 ครับ 7,000 ครับ 7,000 เองแฮะผมว่ามันแบบเบาไปนิดนึงอะ7ประมาณมันตีประมาณ 6-7 รอบเนาะประมาณ7ครั้งนะครับผม ก็ ตีหูไม่แค่นั้นแหละ <laughs> เกือบ 50K ทุกคนโอ้โหไม่แค่นั้นแล้วพี่ผมขอโทษครับกับคำพูดเลยฮะ เกือบ 50K ผมโหเรียกว่าฟาดแต่ละทีเนี่ยหน้าสั่น <laughs> โอ้ยตีแรงมากนะทุกคนนี่ตีแรงมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บ wind walk ครับ <laughs> Wind Walk กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโคตรแรงนะผมอ่ะต่อมาครับมาดูใน content ตัวของ Arena กันบ้างว่าเอ้ยใน content ตัวของ RTA กันบ้างครับว่า RTA เนี่ยมันมีคนหยิบมาเล่นหรือเปล่านะครับมาดูกันซิมาดูกันซิมาดูกันซิ replay หรือเขายังเล่นไม่ได้เหรอหรือเล่นได้แล้วนะครับมาดูกันเล่นได้แล้วนะครับผมสุคุนะระดับ ranking ดาวแดงดูครับว่ามันจะเล่นแบบได้โหดแค่ไหนเดือดแค่ไหนนะครับมาดูกันนะครับ เจอคนไทยด้วยนะครับแล้วก็พี่แกเป็น main จริงนะครับผม จะเล่นเป็นทีม speed นะเป็นทีม speed เจาะๆหน่อยเพื่อนๆผมว่านะครับน่าจะเล่นเป็นทีม speed เจาะๆหน่อยโอเคค่อนข้างครบเซต ขอแบบยูนิคอร์นแสงนะครับเหมือนกับให้เราได้โชว์เดวิแบบให้เราได้โชว์แบบเต็มประสิทธิภาพมากๆนะผมแต่ว่าไม่ได้โชว์ว่ะ แล้วออกูไปก่อนออบอกไปก่อนเลยละกันนะครับผม buff มา โอ้แล้ว extra turn มาครับรับปาดคมๆครับหนุ่มๆโหแรงนะ แล้วก็เติมเกจครับแล้วก็ skill 2สแปมเรื่อยๆครับโหแรงนะ เฮ้ยทำไม combo แบบนี้ได้นี่หว่าจริงทุกคนได้แข่งเหรอ โอเคดูนะครับมันจะย้อนคูณใส่กลับไปนะผม โอ้โหทุกคนดูดิ มันย้อนเวลากลับไปเมื่อกี้คือเลือดมันเต็มเลยนะครับตอนแรกเนี่ยเลือดลดมาประมาณสักแถวแถว 30%จริงไหมครับประมาณ 30-40% อันนี้คือพี่แกย้อนกลับไปนะผมทุกคนย้อนกลับไปคือเลือดเต็มเลยนะโอ้โหเก่งมากนะครับ เอาวะถ้าเล่นถูกเกมเนี่ยผมว่าน่าจะเฉิดฉายอยู่นะเอาจริงๆโอ้ถ้าเล่นถูกเกมผมว่าน่าจะเฉิดฉายนะครับก็เป็น monster ตัวหนึ่งที่ทำ damage เป้าเดี่ยวได้ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับยิ่งใส่เป็นแบบพวก artifact แบบ Additional Buy ตามค่า ATK ก็ถือว่าเจาะได้ดีนะครับผมก็เน้นไปทางแบบ one hit kill นะแบบ skill 2ก็ ไปเฝ้ากับไปคุยกับรากมะม่วงนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ skill 2น่าจะเมิน def ด้วยเนาะ <laughs> มันก็จะโกงเกินนะแต่ skill 2เมิน def อ่ะพี่แกก็จะแบบไม่เอาอะไรเลยแน่โอเคอันนี้ตายปะน่าจะไปคุยกับรากมะม่วงนะครับโอเคครับปึ๊บปึ๊บ เหมือนมัน extra turn เลยอะ skill 2คือมันเป็น passive skill หรือเปล่าวะไม่น่าใช่นี่เห็นไหมดูนะเลือดเราไปต่ำไปลดไปมากนะผมดูโดนปาดไป โอเคอุ้ยแต่แป๊บนึงนะทำไมมันไม่ย้อนเวลากลับไปอะหนุ่มๆ เมื่อกี้มันย้อนนะครับ เงื่อนไขมันดูแปลกๆว่ะแป๊บนึงนะผมว่าน่าจะชนะได้อยู่มั้งนะ โอเค อันนี้น่าจะแพ้แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงไปดู skill ก่อนนะครับ skill ตัวของ passive เนี่ยเหมือนแปลกๆฮะ ใช่ไหมผมคิดว่าแบบ 30% แล้วมันย้อนกลับไปนี่หรือยังไงไหนดูดิ เมื่อเริ่ม turn ต่อสู้หาก HP ของตนไม่เกิน ไม่เพิ่มขึ้นอ๋อหาก HP มันมีเงื่อนไขก็คือหาก HP ของเราเนี่ยไม่มีการเพิ่มขึ้นเลยนะครับผม อ๋อ มันมีเงื่อนไขเข้ามาแซมคือถ้าเลือดต่ำกว่า 30% ทุกคนขออภัยกับการอธิบายด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเลือดตัวของน้องเองอะต่ำกว่า 30% มันไม่สามารถที่จะกลับไป มันไม่สามารถที่จะกลับไปแบบจุดเดิมได้อย่างเงี้ยครับ คือถ้าต่ำกว่า 30% คือมันจะ freeze แค่นั้นเลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันนะ 30หรือเท่ากับมันจะ freeze เลยนะครับประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่าโอเค ก็ถ้ามันย้อนเวลากลับไปกลับมามันก็โกงเกินอะสำหรับผมมองนะเนี่ย make sense อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แต่เล่นไม่ง่ายนะครับ <laughs> ไม่แง่ไม่แย่แต่เล่นไม่ง่ายนะครับเอาพูดตรงๆเลยนะครับไม่แย่แต่ก็เล่นไม่ได้นะครับผมไม่ง่ายนะผมแล้วก็โดนกระทำก่อนเลยอันดับแรกแล้วลบ buff ไม่ออกด้วยส่วนมากมันจะเล่นกับการเจาะเป้าเดียวอย่างเงี้ยครับออราเคิลล้างปะ สวย ให้เจาะปึ้งปึ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปื๊บมาสวยครับ โอ้มีอมตะเนี่ยน่าจะสบายหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าแบบน้องแบบยืนได้สบายอ่ะมันแบบโซโล่ได้ easy easy เลยอ่ะ โอเค skill มันดูไม่ได้แรงแบบเปรี้ยงป้างมากกับเพื่อนๆแต่ว่ามัน skill มันเฟี้ยวอยู่นะผมว่ามันน่าจะเป็นการรอ buff มากกว่าครับ skill มันโอเคนะแต่ว่าผมมองว่ายังไม่ได้แรงพอถึงขั้นแบบตุยได้เลยอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นได้อยู่ก็เล่นได้อยู่ครับถ้าเป็นในคอนเทนต์ PVE ก็เอาไปตัวของการฟาร์มพวกหนอนสีได้นะหนอนสีได้นะครับแล้วก็ในโคน่าจะได้ด้วยเหมือนกันนะครับในโคก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าตีคนผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบรอให้มัน buff ขึ้นมากว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่า passive skill เนี่ยถือว่าโกงเลยนะก็คือเหมือนกับประมาณว่าย้อนเวลาได้นะครับผมประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเลือดต่ำกว่า 30% นะครับผมถ้าเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยน้องก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลาได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะ อันนี้น่าจะเล่นเป็นทีมแบบเจาะๆนะครับผมประมาณนี้ให้หัวมันโล่งๆเนี่ยพยายามเจาะนะครับเล่นแบบเจาะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สุคุนะก็หวดเข้าไป ใบเพื่อใครก่อนน้องเฮ้ยหนุ่ม เองจะใบเพื่อนี่เรียบร้อยตีปึ้ง 6,000 นะครับไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับทุกคนก็กลางๆนะกลางๆสำหรับผมกลางๆว่ะ ไม่ได้แบบดีมากนะผมให้คะแนนประมาณสักแถวๆ5แล้วกันนะครับเต็ม10ให้5เพราะว่า คือ skill มันยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้ามี replay ที่มันดึงตัวของน้องขึ้นมาก็ดีนะครับแล้วก็ตีทะลุในเรื่องของ buff ฟ้าได้ด้วยตอบโจทย์เลยเนี่ยประมาณนั้นละกันเนอะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ wankung ด้วยนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย